แกนบาร์เบลขนาด 1 และ 2 นิ้ว ผลิตจาก cast iron ชุบโครเมียมสีเงินกันสนิม แข็งแรง ตัวแกนบาร์เบลขนาด 1 นิ้ว จะมีความยาวเริ่มต้นที่ 120 เซนติเมตร 150 เซนติเมตร 180 เซนติเมตร และ 220 เซนติเมตร มีน็อตล็อก หมุนขันได้ง่าย เรามีแกนบาร์เบลแบบหยักหรือ EZ Bar และ EZ Super Curl ขนาด 1 นิ้ว ตัวแกนหยักนี้เหมาะสำหรับผู้ต้องการเล่นหน้าแขนโดยเฉพาะ สามารถใส่กับแผ่นเหล็กและแผ่นหุ้มยางที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 1 นิ้ว บาร์เบลโอลิมปิกขนาด 2 นิ้ว จะมีความยาวเริ่มต้นที่ 120 เซนติเมตร 150 เซนติเมตร 180 เซนติเมตร จนถึง 220 เซนติเมตร พิเศษกว่านั้นเรามีแกนบาร์เบลแบบหยักหรือ EZ Bar ขนาด 2 นิ้ว ความยาวอยู่ที่ 120 เซนติเมตร และ 150 เซนติเมตร ตัวล็อกของแกนขนาด 2 นิ้ว จะเป็นแบบ clip lock บีบง่าย แข็งแรง ทน ตัวแกนบาร์สามารถใส่กับแผ่นเหล็ก และแผ่นหุ้มยางที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 2 นิ้ว บาร์เบลทั้งขนาด 1 และ 2 นิ้วสำหรับแกนตรง สามารถเล่นได้ทั้งท่า squat bench press deadlift และแกนหยักก็สามารถเล่นท่า bicep curl ตัวแกนบาร์เบลขนาด 1 นิ้วและ 2 นิ้ว สามารถนำไปวางกับ rack ได้ ไม่ว่าจะ free weight squat bench press deadlift และ bicep curl บาร์เบลก็สามารถตอบโจทย์ความต้องการได้อย่างลงตัว
Power Reform, innovative fitness equipment.